โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าบ้านผีสิงกันแต่เราอยู่บนกระเช้านะ
นั่งเข้าไป
เออ ทีนี้เขาให้ถ่ายวีโอได้แต่ห้ามเปิดแฟลชเราจะนั่งหนึ่งกระเช้าสามคนเลยเขาให้นั่งไปซื้อตั๋ว
เรา
คุณมั่นใจว่าคุณจะเข้าอ่ะ คุณดู มีผีบินด้วยนะน่ะ
แต่เอฟเฟกต์เขาได้อยู่นะ
ฮะ นั่นน่ะ
แต่การเคลื่อนไหวเขาได้อยู่นะ
ขึ้นไหวได้เหรอ โอเคเราซื้อตั๋วแล้วคนละสามร้อยครับ เนี่ยคนนี้เขายังปีนหนีออกมาเลยบีมคิดดูดิ นี่นี่เสียงดนตรีเขาจะน่ากลัวไปถึงไหนนะ
ฟังไปเรื่อยๆ
แมงมุมแมงมุม
เดี๋ยวเจอกันโรงเรียน
ฟังไปเรื่อยๆเรื่องไอ
หุยบีมใครอะยืนอยู่ข้างหน้า
เอลซ่า
เนี่ย
ไหนอะอุ้ย
เนี่ย ใคร ไปดูหน้าเขาดิแล้วพ่อมาแล้วอ่ายัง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 รอเจ้าหน้าที่ก่อนครับ
อย่าบิวให้น่ากลัว
บีมบีมบีม
อย่าบิวให้น่ากลัว
เอลซ่าหน้าเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมทำไมเอลซ่าหน้าเขาเป็นอย่างเงี้ยครับ
หน้าเขาเละอะ
อย่าบิวให้น่ากลัว
โอ้ย เมื่อกี้เขาหันหัวมาจริงถ่ายไม่ทัน
จริงเหรอ สงสัยจะโดนเซ็นเซอร์แน่เลย
ใช่ลองดิ นั่นไง
ตกใจเลย
นั่นไง
นั่งกลาง
นั่งนะครับเดี๋ยวเขาต้องรัดเข็มขัดเรา
แม่ต้องกอดน้องบีมด้วย
ไม่ต้องรัดอยู่ตรงกลาง
พร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
พร้อม ไปเลยครับ
ถามตรงทางเข้าว่ามีผีแบบไหนมั้งเขาก็ไม่บอกเรา
ใช่ไปแล้วอุ้ยเข้ามา
จะมีผีอะไรมาโดนตัวเราปะเนี่ย
ได้ไหม
ห้ามรับโอ้ยมันมืดแล้วว่ะ มืดมองไม่เห็นเพราะเขาไม่ให้ป้าเปิดแฟลชนะครับเดี๋ยวไม่น่ากลัว โอ้ยมันมันเร็วมันมันเร็วอ่ะ เออทำไมมันเหมือนตกมันเหมือนตก โอ้ยตกใจเลย ผีถือหัวเมื่อกี้
ใจเรากรี๊ดตกใจเรากรี๊ด
ตาลือตกบ้าน
ประตูเปิดแล้ว
โอ้
โอ้ยผีบิน
พี่บินพี่บิน
อุ้ยบีมผีบิน
ตาลือตกบ้าน
ผีบิน
ตาลือตกบ้าน
อุ้ยออกออกข้างนอก
โอ้ยมีคนดูเราด้วยอุ้ยเสียววะเสียววะ
เสียวตรงออกข้างนอก
เสียวเปล่าเสียววะ ดูดิเราอยู่บนอากาศอะ
แมงมุมแมงมุม แมงมุมยักษ์แมงมุมยักษ์
หุยแมงมุมทุกคนมันไต่ตามเรามาแล้ว
ตาลือตกบ้าน
นี่ไงผีมาดักเราฝั่งนี้อีกแล้วว่ะ หุย
ไม่ใช่อยู่ดีๆไฟจะ
บีมกลัวเปล่า
ไม่ใช่ดับนะ
อย่าบินมานะอย่าบินมานะ
อย่านะอย่านะ
อย่าบินนะอย่าบินนะอย่าบินมานะเอาเข้าประตูอีกแล้วครับ หุยผีบินเห็นแล้วเนี่ยนะ
ใช่ตัวขาวๆ
นะโม
อ๋อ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 
นะโมตัสสะ
อ๋อ ผีโผล่มา
มาสัมพุทธัสสะ
บีมสวดมนต์แล้วสวดมนต์
นะโมตัสสะ มาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ยตกใจเลยตกใจเลย
นั่งกลางมองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยตกใจดีเลย
อุ้ยอะไรเขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไร อะไรครับเนี่ย บีมบอกมีน่ากลัวกว่านี้อีกไหม
ไม่เอาป้าอย่าพูด
เอออะไรอะไรอะไรทำไมมัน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 หยุดมันหยุด
ป้าอย่าพูด
เอ้ยเหมือนมันมันถอยหลังอ่ะ โอ้ยเขาทำอ่ะ มันมืดมืดเนี่ย เฮ้ยอะไร ล้ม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 
ตกใจเลย
เราต้องปฏิบัติตามกฎเขาครับห้ามห้าม ห้ามเปิดแฟลชห้ามเปิดแฟลช เดี๋ยวไม่น่ากลัวครับพี่เขาบอก วิใครเห็นทางออกแล้วว่า เอาขอโทษหัว อะไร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 อย่าทำเสียงกึกกักกึกกักดิ
โอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้าแค่นี้เองเหรอ
ออกแล้วออกแล้วใช่ จบแล้วจบแล้ว
วิออกแล้วครับทุกคน ถึงแล้วมันสูงบีมตรงนี้ทางออกเขาดักไว้อยู่คนนึงเนี่ย ให้แม่บีไปก้อนเพื่อมันพุ่งมา
ไม่น่าจะพุ่งนะ
มีเซนมีเซ็นเซอร์เปล่า
เขาห้อยไว้เฉย
บีมมาดิออกทางนี้ เอาไปกับแม่ไปกับแม่
ไม่พุ่ง
อ่ะให้แม่บีเดินไปก่อนพุ่งพุ่งเปล่าพุ่งเปล่าเอาไม่พุ่งไม่พุ่ง <laughs> มันมันน่ากลัวตรงมันมืดนี่แหละ
ความจริงไม่ตกใจผีนะตกใจเสียง
เสียงอะไร
เสียงลมอ่ะฟูเมื่อกี้
<laughs> อ่าเนี่ยชิงช้าเราไม่ได้นั่งนะ ก็คือค่าค่านั่งเนี่ยคนละห้าร้อยบาทแต่กระเช้าหนึ่งเขาบอกนั่งได้แปดคน ดูดิใหญ่มากเลยอะ
มันก็เหมือนเราไปนั่งตรงนั้นแหละที่นั่นน่ะที่ตรงนั้นที่เรา
โอ้ ใหญ่มากเลย ไปเดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันต่อ
ไปเที่ยวต่อ
อ่ะไป บีมพีเขาใจดีเขาแจกดาบโฟเซนให้เราด้วย
ครับแค่ยี่สิบสี่นะครับค่ะ
ของฟรีเราชอบไปดิ ไป
ว่ามีเงินลูกปัดด้วย เลือกได้หนึ่งสองสามสี่ได้เลือกได้หนึ่ง
เลือกได้หนึ่งลาย เอาดาบไหม เอาอะไรจิ้ม อ่าเขาเอาอันนี้ครับ
เอาโล่นะครับมาเลย
น้ำน้ำดื่มคิดตันครับสปอนเซอร์ของเรา
กี่แล้วนะครับ
เอาฉีดฉีดน้ำมาครับ
หนึ่งสองสาม
หุยเจ็บเป้า อ๋อไม่เจ็บหรอ ยอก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 
น้ำเย็นอ่ะเย็นเจี๊ยบ วัน
ลอกแล้วลอกแล้ว โอ้สวยเลยสวยเลย
โอ้
สวยเลยบีม
เห็นชัดมาก โอเคเรียบร้อยสวยเลย
ขอบคุณครับพี่เขาด้วยขอบคุณครับด้วยอ่า